เพราะคำว่าเกราะเพชรญาติโยมพุทธบริษัท เป็นของที่มีความสำคัญมาก นอกจากจะป้องกันคุณผีคุณคนแล้ว ถ้าว่าทุกคนปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด จะป้องกันได้ทุกอย่าง อันตรายจะมีกับท่านได้ แต่ทุกคนจะไม่มีอันตราย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ทุกอย่างถ้ามากระทบกระทั่งเข้า ทุกคนจะมีความรู้สึกว่า มันกระทบเบาๆ สิ่งที่ปรากฏชัดมาแล้วก็มีสองอย่าง คนที่มานั่งที่นี่หลายคนประสบมาแล้ว นั่นก็คือว่า น้ำมันชาตรี กับมีดหมอ มีดหมอก็เป็นมีดหมอชาตรี คำว่าชาตรีนี่มีกำลังเหนือคงกระพัน ในสมัยโบราณเรียกว่าคงกระพันชาตรี คำว่าชาตรีในหนึ่งท่านเรียกว่าลูกเบา ถ้ากระทบกระทั่งอะไรเข้าหนัก จะมีความรู้สึกเหมือนกับของเบาๆอย่างกับมีหลายคน อย่างที่ดอกเตอรปัญญาเรียกเมื่อกี้นี้ เธอถูกรถชนกระเด็นไปประมาณสามวา ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แล้วก็ มีผู้ชายคนหนึ่ง เขียนหนังสือมาแจ้งให้ทราบว่า เธอนั่งรถขี่มานั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป มีรถมาชนเธอ รถขาดสองท่อน ล้อด้านหน้าวิ่งไปทางล้อด้านหลังวิ่งไปทางรถล้ม เธอก็ลุกขึ้นปัดฝุ่นแล้วก็เดินผิวปาก แล้วก็ตำรวจมาถามว่าศพอยู่ที่ไหน เธอบอกศพก็คือผมเอง นี่เป็นนี่นี่เป็นเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะ ตอนนี้อันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับท่าน แต่ว่ายังต่อเพชรที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องปฏิบัติให้เคร่งครัด คือหนึ่ง ทุกคนเวลากลางคืน จะต้องสวดอิติปิโสทุกคืน เวลาสวดอิติปิโสนึกถึงพระพุทธเจ้าท่าน เพราะเวลามาเป่าจริงๆอาตมาไม่ได้เป่า พระพุทธเจ้าท่านเป่า และประการที่สอง ถ้าจะใช้ของทุกอย่าง จะเป็นมีดชาตรีก็ดี น้ำมันชาตรีก็ดีพระก็ดีพระทั้งหมดก็เป็นชาตรีเหมือนกัน ให้ปลุกด้วยคาถานี้ว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งของมาอุนิเถิด คาถาที่จะขอได้จากพระที่แจกของด้านหน้าโน้นนะ แล้วก็การเป่าคราวนี้ จะทำเป็นสองตอนด้วยกัน ในตอนแรกจะเป่าคาถายันกรอบเพชร เพื่อเป็นการคุ้มครองบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนที่สอง จะเป่าคาถามหาลาภ คำว่ามหาลาภนี่หมายความว่าท่านจะมีลาภอยู่เสมอ ขอให้ทุกคนถ้ายังไม่ได้คาถามหาลาภที่เรียกว่าคาถาเงินล้าน ไปขอที่พระได้ คาถาเงินล้านหรือคาถามหาลาภนี่ ให้สังเกตดู กลางคืนที่ท่านบูชาพระ ท่านว่าคาถานี้กี่จบ สมมติว่าสามจบห้าจบเจ็ดจบเป็นต้นหรือเก้าจบก็ตาม เวลาท่านจะหยิบสตังค์ที่ท่านเก็บไว้ ให้เอามือหยิบสตังค์อย่าเพิ่งนำออกมา ว่าคาถาตามจบที่ท่านบูชา ท่านนำเงินออกมานับ ถ้ามันเหลือจะต้องเก็บเวลาเก็บว่าเท่านั้น ถ้าทำอย่างนี้ทุกคนจะมีเงินไม่ขาดตัว ถ้าจิตเป็นฌานจะมีความร่ำรวยมาก อันนี้ดอกเตอร์ปัญญาประกาศไว้กินบอกว่า คาถายันกรอบเพชรนี่ได้มาจากครูของพระหลวง วันนี้ขอพูดยาวหน่อยนะ อาตมาก็ไม่สบาย มันเป็นโรคเกาต์ โรคขาปวดมาก และตอนเช้าที่แถมไม่เคยเป็นไข้จับสั่นอีกด้วย ถ้าพูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วย คาถายันกรอบเพชรหลวงพ่อปานเรียนจากพ่อแจง อาจารย์แจงจากจังหวัดสุโขทัย เพราะว่าเป็นคาถายันพระมหาวิชัยสงคราม เวลาเขาจะออกสงคราม เขาเอาไว้เหนือยันมหาวิชัย ธนวิชัยสงคราม นี่ตอนต่อมาตอนที่ก่อนที่อาจารย์แจงจะตาย สองปี ท่านก็มาขอยืมคาถาไปจากพ่อปานท่านหมดแล้ว เมื่อนำไปแล้วไม่ช้าท่านก็ตาย แต่ก่อนจะตายท่านก็เขียนไว้ว่าสั่งเมียไว้ว่าว่า ถ้าใครจะเอาคาถาบทนี้ ให้นำดาบสองเล่มคู่กับยันนี้ ออกไปยืนกลางน้ำชันแล้วก็รำดาบ ถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงไปให้นำไปได้ ก็ปรากฏว่ามีพระหลายองค์ ที่อยากจะได้คาถาบทนี้ ก็ต่างคนก็ต่างไปรำเหงื่อแตกเหงื่อแตนไม่ได้ เมื่ออาตมาทราบประวัติแล้ว ก็คิดว่าคาถาบทนี้เป็นสมบัติของหลวงพ่อเราหลวงพ่อปาน เราก็ควรจะได้ ก็ไปกับท่านฤาษีอีกสององค์เป็นเพื่อนกัน ไปขอคาถาบทนี้ เมียจันแจงเอาหนังสือมาให้ดู ท่านบอกท่านสั่งบอกว่า ถ้าหากว่าท่านสามารถจะเอาดาบนี้ดาบนี้ไปรำ ถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงมาจึงจะได้ ก็นึกในใจว่าเราเป็นพระ มันก็ไม่น่าจะรำได้ ก็เลยเข้าไปจุดธูปจุดเทียนขออธิษฐาน ว่าหากว่ายันกรอบเพชรที่ควรกับข้าพเจ้า เมื่อเวลาถือดาบไปที่นอกชาน ไม่ต้องรำ ให้มีเสียงฟ้าผ่าลงมาทันที ถ้าดาบนี้ไม่สมควรข้าพเจ้า เมื่อเดินไปกลางนอกชานก็ไม่มีเสียงฟ้าผ่าก็จะไม่เอา ผลที่จะพึงได้คือว่าเมื่อนำดาบที่ออกไปแล้วกลางกลางแจ้งกลางนอกชาน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ก็ไปเอาไม่ต้องรำก็เลยได้มา <coughs> ท่านบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ถ้าหากว่าท่านรักษายันกอเพชรอย่างอ่อน คำว่าอย่างอ่อนก็คือว่ารักษาศีลสองข้อ คือข้อหนึ่งอทินนาทาน อย่าลักอย่าขโมยอย่าปล้นอย่าแย่งชิงเขา ข้อที่สองไม่ดื่มสุราและเมรัย ในเวลานี้เขาทำบุญต่างๆ เขาใช้สุราและเมรัยเป็นพื้นฐาน ถ้าเขาเลี้ยงเป็นพิธีกรรมเรากินไปกินเป็นพิธีไม่เมามาอย่างนี้ใช้ได้ ถ้ารักษายังได้อย่างเข้มข้น คือขึ้นชื่อว่าศีลห้าทั้งหมด เราจะไม่ยอมละเมิด หรือว่าบางข้ออาจจะต้องละเมิด แต่ศีลสองข้อเราไม่ยอมขาด นั่นคือหนึ่งอทินนาทาน สองสุราเมถุนฉาจาร แม้แต่งานวิธีเราก็ไม่กินกินโซดาแทน อย่างนี้ขอรับรองผล ว่าไม่ใช่เฉพาะคุณผีคุณคนคุณใส เมื่อกี้ที่ดอกเตอรปัญญาอธิบายให้ฟัง ตามคำแนะนำของหลวงพ่อปาน แต่ขณะที่ดอกเตอรปัญญาให้คำแนะนำ พระพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านมาบอกว่ากันทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะคุณผีคุณคน ทุกอย่างที่มันจะมีอันตรายเกิดขึ้น อันตรายจะเกิดขึ้นกับเราได้แต่อันตรายกับเราจะไม่มี อย่างกับคนที่ถูกรถชนกระเด็นมาสามสี่วา เขามีแค่ช้ำนิดหน่อย คนคิดว่าตาย อย่างกับคนที่เขานั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป ถูกชนล้อหลุดเป็นสองข้าง รถล้ม เขาลุกขึ้นมามือปัดฝุ่น แล้วก็เดินผิวปาก ตำรวจมาถามว่าศพอยู่ที่ไหนบอกศพคือผมเอง แล้วก็มีรายหนึ่ง อยู่ไม่ไกล อยู่บ้านทุ่งนานี่เอง เจล้างปืน ล้างปืนเสร็จแล้วลูกขึ้นลำไว้ ตอนนี้ลูกสาวปืนที่เวทมมนโยมนะ ลูกสาวถามว่ากระสุนมีไหม แม่ลืมไปบอกไม่มี ลูกสาวก็เลยลองเอานกสับ ปืนก็ลั่นปังไปโดนแม่ โดนข้างหลังมันน่าจะตาย แต่แม่มีความรู้สึกว่ามีท่อนอะไรเล็กๆมาถูกหลังเท่านั้นเองอันตรายไม่มี นี่น้ำมันชาตรีนะ เป็นว่าน้ำมันชาตรีก็ดี มีดหมอชาตรีก็ดี ให้ทุกคนติดตัวไว้ <coughs> ก็จงอย่าลืมว่าตอนเช้า ให้ปลุกด้วยคาถาอิทธิฤทธิพุทธนิมิตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งกับแม่เอานี่เถิด เวลาก่อนจะเดินทาง ที่จะไปไหน ให้ภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกนึกว่าโธสักสามครั้ง ถ้าเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่ง นั่นก็ว่าอีกสามครั้งนั่นเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่ง ว่าอีกสามครั้งเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนี้แล้วก็วันนั้นทั้งวันอันตรายจะไม่มีกับท่าน เวลาจะว่าคาถาพุทโธก็ดีอิติปิโสก็ดีอิทิทิก็ดี ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ถ้านึกถึงพระปานเป็นที่สุด ฉะนั้นวันนี้จะทำเป็นสองอย่างนะ อันดับแรกจะเป็นคาถายันกรอบเพชร อันดับที่สองจะเป็นคาถามหาลาภ ให้ท่านนึกถึงสตังค์ในกระเป๋าของท่าน นึกถึงสตังค์ที่เก็บที่บ้าน นึกถึงตัวตัวเองด้วย ว่าขอให้มีลาภสักการะเสมอไป เวลาสตังค์ไปถึงบ้านไปเก็บสตังค์ อย่าลืมว่าเวลาท่านสวดมนต์กลางคืนกี่จบ ต้องว่าคาถาเงินล้านทั้งจบนะ ว่าบูชากี่จบสมมติว่าสามจบ เอาเงินเข้าไปวางแล้วอย่าเพิ่งจะปล่อยมือ ถือไว้ก่อน ว่าคาถาสามจบแล้วปล่อยมือ เวลาจะใช้เอามือจับสตังค์ อย่าเพิ่งนำออกมา ว่าคาถาสามจบแล้วนำออกมา มานับตามที่เราต้องการจะใช้ถ้าเหลือเข้าไปเก็บว่าสามจบ ถ้าทำอย่างนี้ทุกคน ให้ภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่หนักใจปัญญาญาโยม ภาษีมูลค่าเพิ่มนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์จะไม่หนักใจหรอกเรามีเงินมากกว่า เป็นว่าเรามีเงินไม่ขาดสาย ตอนนี้ไปขอพระญาติโยมทั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลห้า และสมาทานกรรมฐาน